พี่เหนือค่ะ น้องนาราค่ะ
ย่า
ย่า
มีเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่ามีเหมือนกัน นี่
ว้าว
ฮ่า อ๋อมีเหมือนกัน ดู เออ ว้าว ฮ่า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 ใหญ่กว่าโอ้หนัก
Oh my god! Give me, please.
No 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 ไอ้ไม่ให้ยูหรอก ฮ่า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 
ร้อนจังเลย
บอกก่อน โอ้ โลกพูดภาษาอังกฤษแหละ
ขอเล่นด้วยได้ไหม
ไม่
เนาะอ่ะแบ่งกันเล่นไหม
ไม่ อันนี้ใหญ่กว่า
ทุกคนดูรูบิกของ spiderman สิคะ <laughs> เล็กใช่ไหมแต่รูบิกของยักษ์เขียว ใหญ่มากๆเลยดูสิคะโอ้โห ใหญ่กว่าเยอะเลยใช่ไหมพี่เหนือดูสิ ใหญ่ดูดิใหญ่กว่าด้วยใหญ่กว่าเยอะเลย
อุ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยลูกหนึ่งมันจะเป็นรูบิกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะนาราทำได้ไหมถ้ารูบิกอันใหญ่นาราทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้แล้วแม่ก็จะเลยจะให้พี่เหนือลองทำดูว่าพี่เหนือจะทำได้ไหม เราจะเริ่มอันเล็กก่อน เริ่มอันเล็กก่อนนะคะ
เดี๋ยวหนูหมุนให้ยากๆโอ้ย
แม่จะจับเวลานะแม่จะจับเวลานะว่าจะดูว่าพี่เหนือจะได้เท่าไหร่
เพราะหนูจะบิดเอื้อ
พร้อมไหม1 2 3
ความสามารถที่ไหนงดงามจริงๆ
ดูแม่จับเวลา
อุ๊ย ใส่ spiderman แล้วมันลื่นอ่ะ
ก็ใส่ spiderman ก็ลื่นสิพี่เหนือ
ดูว่า spiderman จะทำได้หรือเปล่า
นี่ทำได้หนูเชื่อ โอ้พี่เหนือเป็นคนแก้รูบิกง่ายนะทุกคนอย่าไปเชื่อคน อื่นนะคะคนอื่น
ดูนารากำลังบิดอยู่นะคะ
ปิดให้มันยากกินอยู่ค่ะ ปิดยากมาก
โอ๊ย มันลื่นใส่
มัน
spiderman แล้วมันลื่นอ่ะ
นี่ทุกคน
อี โอ้ my god
ตอนนี้เรากำลังจะทำแถวสองนะทุกคน
ตอนนี้ spiderman กับเดอะฮักแข่งกันนะคะ ว่าใครจะสามารถแก้รูบิกได้นะคะเดอะฮัก
อันนี้ไม่ได้แก้นะคะ อันนี้ทำให้ พี่ spiderman เอาทำยากๆให้เลย แต่มันหมุนยังไงอะทุกคน หมุนอย่างยาก
ดูนะคะว่า spiderman กำลัง จะแก้รูบิกได้หรือเปล่า
แก้ไม่ได้อยู่แล้ว
นี่คือคำที่น้อง
อุ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว
ไม่มีเวลาอันนี้ตอนนี้เวลาหนึ่งนาทีแล้วค่ะไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วมากเฮ้ยเฮ้ยไก่
ดู โอ้โหดูสิคะไม่มีปัญหานะคะ spiderman เราก็ทำได้ค่ะ หรือเปล่า
ก็ไม่สอนอ่ะ
อ้าว งงแล้วค่ะงงแล้วค่ะ
ใครทำได้หนูจะให้แบงค์20เลย
โอ้โห
โอเคให้ 1 บาท
หยุดเวลาก่อน spiderman ทำได้เวลา1นาที38วินาทีค่ะทุกคนดูนี่ค่ะ ทีนี้ spiderman จะแก้รูบิกยักษ์แล้วนะคะจะดูว่า
โอ้ my god
spiderman จะเดี๋ยวแป๊บนึงขอจับเวลา
เดี๋ยวทำเยอะๆก่อน
มันยาก
เราจะมาดูว่า
เราจะ
spiderman จะทำได้ กี่นาทีนะคะเมื่อกี้1นาที38นะคะทุกคน แม่จะ reset แล้วนะคะจะเริ่มแล้วนะคะ 1 2 3 เริ่ม
1 2 3 เริ่ม
โอ้บิดไม่ได้
ปิดไม่ได้
<laughs> มีได้เปล่า
เฮ้ยแม่ไม่แกล้งหนูหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ไปทุกคนขอยืนนะ
โอเค
มันต้องเอายืนอ่ะ
เอาแถวหนึ่งก่อนต้องเอาแถวหนึ่งก่อน
มันยากนะพี่เหนือ
โอ๊ย
ต้องเอาสีอะไรอยู่ข้างบน
ยังเอาอะไรล้อมอะไรไม่ได้เลย
ต้องเอาสีเหลืองอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 21 20อ่ะอุ้ยเร็วเกินอุ้ยอุ้ย
เอาเดอะฮักไม่ช่วยล่ะเดอะฮักไม่ช่วยล่ะ
เดี๋ยวฮักไม่ช่วยอ่ะ
ก็เอาแก้ยากๆไงแล้วก็บิดไง
เราดูนะ
บิดคืออะไรก่อน นี่ ยังล้อมไม่
เอาสีขาวล้อมสีเหลืองนะคะทุกคน
โอ้
ช
ย
อยากุความญี่ปุ่น
ดมีปัญหานะคะชุดมีปัญหาตอนนี้ตอนแรกมือมีปัญหาค่ะแต่พอใหญ่แล้วชุดมีปัญหา <laughs> ดูว่า spiderman จะได้เท่าไหร่นะคะ มันอาจจะยากหน่อยเพราะมันลื่นใช่ไหม มันลื่นใช่ไหมคะ
ทั้งลื่นทั้งใหญ่
ตอนนี้ล้อมได้ยังคะ
ยังค่ะ
ล้อมได้ยัง
น่าจะล้อมได้แล้วนะพี่เหนือ
ล้อมอะไรล่ะ
ยัง
โอ้โหลื่นนะคะลื่นโอเค
นี่
มาแล้วค่ะมาละ
นานไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่ประเทศญี่ปุ่นทำได้
เราจะดูจับเวลาเพราะอันนี้คือครั้งแรกค่ะที่ทำ
ใครทำประเทศญี่ปุ่นได้คะ
อ๋อนาราเหรอคะเป็นกำลังใจให้พี่เหนือค่ะ เป็นกำลังใจให้ spiderman นะคะ ได้ยังคะ
นี
อ้าวงง่แล้วค่ะล้อมอยู่เมื่อกี้ยังล้อมอยู่นะคะ
ยังล้อมไม่ โอ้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 
นี่ แค่แป๊บเดียว 10
ตอนนี้ เลยเวลาของตัวเล็กไปแล้วนะคะเล็กตอนนี้1นาที
นี่คง
เอ้า
44แล้วค่ะ
โอ้โห ยังล้อไหม
ดูนะคะ
อุ้ย
ชุดมีปัญหาใช่ไหมคะ
ชุดทั้งใหญ่เลยค่ะ
ชุดมันลื่นใช่ไหมคะมันลื่นเวลาจับแล้วมันลื่น
ชุดทั้งใหญ่
อุ๊ยลื่นจริงอะแต่ของหนูมันง่ายมากเพราะหนูมีมืออะ
อือหือ
หนูอยากทำยักษ์เขียวสีขาวด้วย
มีใครบิดมุมปะเนี่ย
หนูเคยดูคลิปหนึ่งเขาบอกมันยากมาก จนหมดเวลาเลย มันยากมากมันก็ใช้แรงที่ยากเย็นมาก ต้องให้คนอื่นคนที่มีกล้ามอะไรแบบนี้ต้องมาทำ
แล้วเนี่ยกล้ามโตเลยนะคะทำไมไม่ทำคะ
อันนี้ เป็นชุดค่ะ
<laughs>
นี่จะได้แล้ว
ยักษ์เขียวมาโหเลย ยักษ์เขียวตัวนี้มาโหเร็วจ้ะ
โอ้ ทุกคน
ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เหนือด้วยนะคะตอนนี้ยังทำไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ทำไม่ได้เลยใช่ไหมเป็นเพราะว่าชุดมีปัญหานะคะทุกคนแล้วก็ใช่ไหมมันจะลื่นโอเคนั้น เดี๋ยวให้พี่เหนือไปฝึกก่อนนะคะขอให้พี่เหนือไปฝึกก่อนแต่ว่าอันเล็กเนี่ยพี่เหนือสามารถทำได้ในเวลา1นาที38วินาทีนะคะทุกคน
แต่เป็นหมายเลขที่28
<laughs> ก็อันเนี้ยโอเคแล้วนั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่ขอจบคลิปก่อนแล้วแม่จะให้พี่เหนือไปฝึกทำรูบิกยักษ์นะคะว่าพี่เหนือจะสามารถแก้ได้หรือเปล่าโอเคไหม
โอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้พี่เหนือ
แล้วนารา
ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บุยบุย
บ๊ายบายค่ะ <laughs>